สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ช่องสรรหามีเรื่องเล่าดีๆ มาฝากกันอีกแล้วนะคะ กษัตริย์ในสมัยโบราณจะมีพระมเหสี นางสนมกำนัล เจ้าจอม เยอะแยะมากมายนะคะคุณผู้ฟัง แล้วพระองค์ก็มีพระราชโอรสพระราชธิดามากมายเช่นเดียวกัน แต่ก็มีพระราชโอรสพระราชธิดาที่เป็นที่รักยิ่งของรัชกาลนั้นๆ ซึ่งวันนี้จะนำเรื่องของกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพ ซึ่งเป็นพระราชธิดาองค์ที่ 3 ในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวมาเล่าให้ฟังกันค่ะคุณผู้ฟัง กรมหมื่นอัปสรสุดาเทพ พระราชธิดาในรัชกาลที่ 3 เนี่ยนะคะ เป็นพระราชธิดาที่ประสูติตอนที่สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวยังทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ ซึ่งกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพเนี่ยประสูติแต่เจ้าจอมมารดาบาง เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2354 และพระองค์ก็มีพระอนุชาร่วมพระชนนีคือ พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าลัคนานุคุณค่ะ แม้ว่าในขณะนั้นสมเด็จพระบรมชนกนาถจะทรงมีพระราชโอรสและก็พระราชธิดาหลายพระองค์แล้วก็ตาม แต่ก็มีหลักฐานปรากฏว่าเจ้าหญิงพระองค์น้อยเนี้ยทรงเป็นที่สนิทเสน่หาของสมเด็จพระราชบิดายิ่งกว่าพระราชโอรสพระราชธิดาพระองค์ใดค่ะ มีหลักฐานเป็นประจักษ์พยานแสดงถึงความรักของรัชกาลที่ 3 ที่มีต่อกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพพระราชธิดาดังนี้นะคะ รัชกาลที่ 5 ทรงบันทึกไว้ในเรื่องพระธรรมเทศนาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวตอนหนึ่งว่า พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชบุตร พระราชบุตรี อันเกิดด้วยพระสนมตั้งแต่ยังไม่ได้เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติโดยมาก ครั้นเมื่อเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติแล้ว ก็มีพระราชบุตรพระราชบุตรี อีกเพียง 5 ปีเป็นกำหนด แล้วก็มิได้มีสืบไป พระราชบุตรองค์เป็นปฐมทรงพระนามพระองค์เจ้ากระวีวงศ์ ถัดมาก็เป็นพระราชบุตรียังไม่มีพระนาม เรียกแต่ว่าพระองค์เจ้าหญิงใหญ่ พระองค์เจ้าทั้งสองพระองค์นี้มีพระชนมพรรษาเพียง 9 ปี 10 ปี ก็สิ้นพระชนม์เสียแต่ยังมิได้เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ องค์ที่ 3 เป็นพระราชบุตรี ทรงพระนามพระองค์เจ้าวิลาส เป็นพระปิยราชธิดา นั่นก็ปรากฏตามบันทึกของรัชกาลที่ 5 นะคะคุณผู้ฟัง คำว่าปิยราชธิดานั่นคือพระธิดาที่เป็นที่รักยิ่งค่ะ ก็เลยแสดงให้เห็นว่าพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวจะรักพระราชธิดาพระองค์นี้มาก หรืออาจจะเป็นเพราะเป็นพระราชธิดารุ่นแรกประสูติเมื่อพระองค์มีพระชนมายุเพียง 24 พรรษา หรืออาจจะเป็นเพราะพระราชธิดาพระองค์เนี้ยประสูติแต่เจ้าจอมมารดาบาง ที่เป็นที่โปรดปรานก็อาจจะเป็นได้ค่ะคุณผู้ฟัง แต่ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะเจ้าหญิงทรงเป็นพระราชกุมารีที่มีพระสิริโฉมงดงาม แล้วก็ทวีความงามขึ้นตามพระชนสา จนสมเด็จพระบรมชนกนาถโปรดพระราชทานนามอันเป็นมงคล และมีความหมายแสดงชัดถึงพระสิริโฉมว่าพระองค์เจ้าหญิงวิลาส นอกจากพระสิริโฉมอันงดงามเป็นที่ลือเลื่องแล้วนะคะคุณผู้ฟัง พระองค์เจ้าหญิงวิลาสยังทรงมีพระปรีชาสามารถในพระภารกิจที่สมเด็จพระบรมชนกนาถทรงมอบหมาย ดังนั้นเมื่อพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า สถาปนาพระองค์เจ้าหญิงวิลาสเป็นพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพ นับเป็นการสถาปนาพระราชโอรสพระราชธิดาครั้งแรกในรัชกาลที่ 3 นะคะคุณผู้ฟัง พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพทรงรับราชการในพระราชสำนักฝ่ายใน ใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาท พระบรมชนกนาถทรงไว้วางพระทัยให้เป็นผู้รักษากุญแจพระคลังข้างใน และว่าการพนักงานต่างๆ เช่น พระสุคนธ์และพระภูษา ทั้งยังเป็นผู้ทรงกำกับแจกเบี้ยหวัดฝ่ายใน ถือเป็นพระราชธิดาที่ทรงโปรดมากค่ะ กรมหมื่นอัปสรสุดาเทพนะคะ มีพระจริยวัตรสำคัญประการหนึ่งก็คือ ท่านทรงมีพระศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา เช่นเดียวกับพระบรมชนกนาถ ทรงบริจาคทรัพย์ส่วนพระองค์โดยเสด็จพระราชกุศลอยู่เนืองๆ หลักฐานสำคัญประการหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงพระเมตตาเป็นพิเศษของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่มีต่อกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพก็คือ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสร้างวัดพระราชทานค่ะคุณผู้ฟัง ดังเป็นที่ทราบกันดีแล้วว่าพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา แม้ว่าพระองค์ท่านเชื้อสายเดิมมาจากมุสลิมอะนะคะ แต่ในสมัยของพระองค์ พระองค์ทรงโปรดมากในเรื่องของการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา จนมีคำกล่าวว่า ในรัชกาลนี้ผู้ใดสร้างวัดถวายก็จะเป็นคนโปรด ดังนั้นในรัชสมัยของพระองค์จึงมีผู้สร้างวัดถวายถึง 53 วัดด้วยกัน แต่วัดที่รัชกาลที่ 3 โปรดสถาปนาเองมีเพียงแค่สี่วัดค่ะคุณผู้ฟัง นั่นคือ วัดราชโอรสารามราชวรวิหาร วัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหาร วัดเทพธิดารามวรวิหาร วัดราชนัดดารามวรวิหาร วัดราชโอรสารามราชวรวิหารเนี่ยนะคะ เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารนะคะคุณผู้ฟัง เป็นวัดเก่าแก่ที่มีมาก่อนการสร้างกรุงเทพมหานครเสียอีกนะคะ เดิมชื่อวัดจอมทอง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวตอนนั้นท่านยังเป็นพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์นะคะ ทรงสถาปนาวัดจอมทองขึ้นใหม่ ทั้งพระอารามเลยค่ะ เนื่องจากเมื่อครั้งที่ทรงยกทัพไปสกัดทัพพม่าที่ด่านเจดีย์สามองค์ จังหวัดกาญจนบุรีในปีพ.ศ. 2363 เมื่อกระบวนทัพเรือมาถึงวัดจอมทองฝั่งธนบุรี ทรงหยุดพักและทำพิธีเบิกโขลนทวารตามตำราพิชัยสงคราม พร้อมทรงอธิษฐานขอให้การไปราชการทัพครั้งนี้ได้ชัยชนะ แต่ปรากฏว่าไม่มีทัพพม่ายกเข้ามาค่ะคุณผู้ฟัง เมื่อยกทัพกลับพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ก็ได้ทรงบูรณปฏิสังขรณ์วัดจอมทองใหม่ และถวายเป็นพระอารามหลวง จึงได้รับพระราชทานนามใหม่ว่าวัดราชโอรส ซึ่งหมายถึงพระราชโอรสก็คือกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ในขณะนั้นนะคะคุณผู้ฟัง ส่วนวัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหารนะคะ เป็นพระอารามหลวงชั้นโท ชนิดวรวิหาร ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา ในหมู่ที่ 3 บ้านท่าน้ำนนท์ ตำบลบางศรีเมือง อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรีนะคะคุณผู้ฟัง วัดแห่งนี้พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นตรงที่เป็นนิวาสถานเดิมของพระยานนทบุรีศรีมหาอุทยาน กับคุณหญิงเพ็ง ซึ่งเป็นพระอัยกาและพระอัยยิกาของพระองค์ก็คือตากับยายของพระองค์นะคะ เมื่อครั้งที่พระองค์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีสุลาลัย หรือเจ้าจอมมารดาเรียมในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ซึ่งเป็นพระราชมารดาของพระองค์ค่ะคุณผู้ฟัง สำหรับวัดราชนัดดารามวรวิหาร หรือวัดราชนัดดาเนี่ยนะคะ ตั้งอยู่ใกล้กับป้อมมหากาฬติดกับลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์ซึ่งเป็นพลับพลารับแขกบ้านเมืองค่ะ อยู่เชิงสะพานผ่านฟ้าลีลาศใกล้กับวัดเทพธิดารามค่ะคุณผู้ฟัง วัดนี้พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสร้างเมื่อปลายรัชสมัยของพระองค์ค่ะ คือพ.ศ. 2389 ซึ่งเป็นการสร้างพระราชทานแก่พระราชนัดดา ก็คือพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าหญิงโสมนัสวัฒนาวดี ซึ่งเป็นหลานรักนั่นเองค่ะคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังจะเห็นว่าแต่ละวัดที่รัชกาลที่ 3 ทรงสร้างอะนะคะ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ หรือพระราชทานเป็นพระราชานุสรณ์แห่งความสนิทเสน่หาที่ทรงมีต่อผู้ที่โปรดค่ะ ดังเช่นที่โปรดสร้างวัดเทพธิดารามวรวิหารนะคะ พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระเจ้าลูกเธอกรมหมื่นภูมินทรภักดี พระองค์เจ้าชายลดาวัลย์ค่ะ จัดซื้อที่ดินแถบบ้านพระยาไกร แถบสวนหลวง แล้วก็อยู่ริมกำแพงด้านตะวันออกของพระบรมมหาราชวัง และทรงกำกับการก่อสร้างพระอารามในปีพ.ศ. 2379 ครั้นถึงปี พ.ศ. 2382 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวก็เสด็จพระราชดำเนินผูกพัทธสีมา และพระราชทานนามว่าวัดเทพธิดารามวรวิหาร ซึ่งเป็นนามที่มีความหมายพ้องกับพระนามของพระปิยราชธิดาก็คือ อัปสรสุดาเทพ อันหมายถึงเทพธิดานั่นเองค่ะคุณผู้ฟัง เนื่องจากกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพเนี่ยค่ะ ท่านทรงมีพระศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างเคร่งครัด เช่นเดียวกับสมเด็จพระบรมชนกนาถ กรมหมื่นอัปสรสุดาเทพยังทรงสืบสายพระโลหิตแห่งความเป็นศิลปิน และก็กวีจากพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระบรมราชอัยกาด้วยค่ะคุณผู้ฟัง แม้จะไม่ได้ทรงผลงานให้ปรากฏ แต่ก็ทรงให้ความสนับสนุนและก็อุปถัมภ์ศิลปินและก็กวีทั่วไป ด้วยเหตุนี้พระตำหนักของพระองค์ ซึ่งเรียกขานกันทั่วไปในสมัยนั้นว่าพระตำหนักใหญ่ นอกจากจะมีข้าราชบริพารแล้วก็ยังเป็นแหล่งรวมศิลปินและก็กวีแห่งสมัยด้วย ทั้งนี้เนื่องมาจากการที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว มิทรงมีพระราชนิยมส่งเสริมศิลปินและก็กวีในพระราชสำนักเป็นพิเศษ ดังเช่นรัชสมัยของรัชกาลที่ 2 กวีทั้งหลายจึงกระจัดกระจายไปพึ่งบารมีเจ้านายตามวังและก็ตำหนักต่างๆ อย่างตำหนักของกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพนี้ก็เป็นแหล่งรวมศิลปินแห่งราชสำนักฝ่ายในแห่งหนึ่ง ดังนั้นในพระตำหนักของพระองค์นอกจากสรรพสำเนียงเสียงดนตรีแล้ว ในพระตำหนักนี้ก็ยังอึงอนไปด้วยเสียงสำราญรื่นของเหล่าข้าหลวงใหญ่น้อยด้วย ด้วยเหตุที่กรมหมื่นอัปสรสุดาเทพทรงเป็นขัตติยราชนารีที่มีน้ำพระทัยเปี่ยมด้วยพระเมตตา มีพระอารมณ์ขันไม่ถือพระองค์ ดังจะเห็นได้จากการที่ทรงชอบตั้งสมญาล้อเลียนข้าหลวงใกล้ชิดค่ะคุณผู้ฟัง อย่างเช่นทรงตั้งสมญาว่าหม่อมเป็ด เพราะว่าหม่อมข้าทรงเนี่ยเดินเหินโยกย้ายส่ายกิริยา จึงให้ชื่อว่าหม่อมเป็ด หรืออย่างหม่อมสุด ข้าหลวงใกล้ชิดมีหน้าที่อ่านบทกลอนถวายก่อนบรรทม หม่อมสุดนี่ชอบเล่นเพื่อนกับหม่อมขำ วันหนึ่งขณะอ่านบทกลอนถวาย เข้าใจว่ากรมหมื่นอัปสรสุดาเทพบรรทมหลับแล้ว จึงเอาผ้าคลุมโปงกอดจูบกับหม่อมขำอยู่ในโปงปลายพระบาท กรมหมื่นอัปสรสุดาเทพยังมิทรงหลับ ทอดพระเนตรเห็นเช่นนั้น จึงทรงตั้งสมญาล้อเลียนหม่อมสุดว่าคุณโม่ง หลังจากวันนั้นมาก็ทรงตรัสเรียกหม่อมสุดว่าคุณโม่ง แต่นั้นมาค่ะ หม่อมขำและหม่อมสุดมักมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันเสมอ ครั้งหนึ่งวิวาทกันจนลูกกรงไม้สักที่เฉลียงหักพัง ความทราบถึงกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพ ท่านทรงกริ้ว แต่เมื่อหม่อมทั้งสองรับผิดก็ทรงหายกริ้วประทานอภัยให้ นอกจากข้าราชบริพารและเหล่าศิลปินแล้ว กรมหมื่นอัปสรสุดาเทพยังทรงรับอุปถัมภ์กวีฝีปากดี เช่น คุณสุวรรณ ธิดาพระยาอุทัยธรรม ราชนิกุลบางช้าง เป็นจิตรกวีฝีปากดีคนหนึ่ง กล่าวกันว่าเคยเป็นศิษย์ของสุนทรภู่อยู่ระยะหนึ่ง คุณสุวรรณเป็นข้าหลวงรับใช้ใกล้ชิดกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพ เป็นที่โปรดปรานยิ่ง ได้แต่งหนังสือไว้หลายเรื่องด้วยกัน เช่น กลอนเพลงยาวเรื่องหม่อมเป็ดสวรรค์ แต่งล้อเลียนเพื่อนข้าหลวงผู้หนึ่ง เพลงยาวจดหมายเหตุเรื่องกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพประชวร พรรณนาอาการประชวรและเหตุการณ์ต่างๆ ในระหว่างประชวร คุณสุวรรณมีอายุยืนยาวจนถึงสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้แต่งบทละครอีกสองเรื่องก็คืออุณรุตร้อยเรื่องและพระมเหเทไทยค่ะ มีกวีอีกคนหนึ่งที่กรมหมื่นอัปสรสุดาเทพทรงรับอุปถัมภ์ก็คือสุนทรภู่ค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งก็เป็นที่น่าสังเกตว่าเมื่อพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวมิได้ทรงสนับสนุนกวีที่เคยรุ่งเรืองเมื่อครั้งแผ่นดินสมเด็จพระบรมชนกนาถ เช่น สุนทรภู่ ก็จะไม่มีเจ้านายพระองค์ใดกล้าที่จะชุบเลี้ยงเกื้อหนุนสุนทรภู่อีก เหตุด้วยเกรงจะฝ่าฝืนพระราชนิยมของรัชกาลที่ 3 แต่มีผู้ที่กล้าอุปการะสุนทรภู่โดยเปิดเผยก็คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าลัคนานุคุณ แล้วก็กรมหมื่นอัปสรสุดาเทพนี่เองค่ะ ซึ่งก็น่าจะเป็นเพราะทั้งสองพระองค์ทรงทราบว่าทรงเป็นที่สนิทเสน่หาของพระราชบิดาเป็นพิเศษ หรืออาจจะเป็นเพราะที่จริงแล้วพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวมิได้ทรงขัดเคืองสุนทรภู่ ดังที่สุนทรภู่เกรงกลัวก็เป็นได้ พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าลัคนานุคุณ ทรงอุปถัมภ์สุนทรภู่อยู่ระยะหนึ่ง ครั้นสิ้นพระชนม์ พระเชษฐภคินีก็คือกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพ จึงทรงรับอุปถัมภ์ต่อมา กล่าวกันว่าเหตุที่กรมหมื่นอัปสรสุดาเทพทรงรับอุปถัมภ์สุนทรภู่นั้น นอกเหนือจากทรงนิยมบทกวีและนักกวีแล้ว ยังทรงพอพระทัยเรื่องพระอภัยมณีของสุนทรภู่เป็นพิเศษอีกด้วย ทรงนิมนต์พระภิกษุสุนทรภู่ให้มาจำพรรษา ณ วัดเทพธิดารามวรวิหาร ขณะนั้นสุนทรภู่แต่งเรื่องพระอภัยมณีได้ 49 เล่ม ใกล้จะจบแล้ว กรมหมื่นอัปสรสุดาเทพทรงรับสั่งให้แต่งต่อถวายเดือนละเล่ม สุนทรภู่จึงแต่งต่ออีก 45 เล่ม รวมเป็น 94 เล่มสมุดไทยค่ะคุณผู้ฟัง นอกจากเรื่องพระอภัยมณีแล้วระหว่างที่อยู่ในพระอุปถัมภ์ของกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพ สุนทรภู่ได้แต่งหนังสืออีกหลายเรื่อง เช่น กาพย์พระชัยสุริยา โคลงนิราศเมืองสุพรรณ นิทานเรื่องสิงหไตรภพ ซึ่งมีหลักฐานว่าแต่งถวายกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพ โดยเฉพาะบทกลอนรำพันพิลาปเป็นเรื่องที่สุนทรภู่แต่งเมื่อชีวิตได้ผ่านความสำเร็จสุดยอดและความทุกข์สาหัสมาแล้ว จึงเป็นเรื่องราวที่รำพันถึงความในใจและชีวิตแต่หนหลัง พร้อมกันนั้นก็วาดฝันถึงความสุขที่ปรารถนา เชื่อกันว่าเทพธิดาในภาพฝันของสุนทรภู่นั้น เป็นจินตนาการที่ถ่ายทอดจากความประทับใจในพระสิริโฉมที่งดงาม พระจริยาวัตรอันนุ่มนวล และน้ำพระทัยที่เปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาแห่งกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพแทบทั้งสิ้น กรมหมื่นอัปสรสุดาเทพทรงมีพระชนมายุค่อนข้างสั้นค่ะคุณผู้ฟัง ทรงเริ่มประชวรเมื่อพ.ศ. 2386 ในพระราชพงศาวดารกล่าวว่า ประชวรด้วยโรคตรีสันตฆาต ซึ่งเป็นโรคเรื้อรัง แม้สมเด็จพระบรมชนกนาถจะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าระดมหมอหลวงรักษา บางครั้งพระอาการก็ผ่อนคลายลง บางคราวอาการก็ทรุดหนัก สมเด็จพระบรมชนกนาถทรงห่วงใยเอาพระทัยใส่พระอาการประชวรของพระราชธิดาตลอดเวลา ดังปรากฏหลักฐานในกลอนเพลงยาวจดหมายเหตุพระอาการประชวรของกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพของคุณสุวรรณว่าไว้ว่า ทั้งพระองค์ทรงแผ่นดินปืนอยุธยา สี่เวลาคอยเฝ้าเอาอาการ พระอาการทรุดหนักลงในระยะเวลา 6 เดือนหลัง จนสิ้นพระชนม์ลงเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม พ.ศ. 2388 รวมพระชนมายุ 38 ปี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเพลิงพระศพ ณ พระเมรุท้องสนามหลวง พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงอาลัยรักพระราชธิดาพระองค์นี้เป็นที่ยิ่ง พระองค์ทรงถ่ายทอดพระเมตตาพระราชนัดดาพระองค์หนึ่ง ซึ่งทรงมีสายพระโลหิตเกี่ยวข้องกับพระราชธิดา นั่นก็คือพระธิดากำพร้าของพระองค์เจ้าลัคนานุคุณ พระอนุชาพระองค์เดียวในกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพ ที่พระนามว่าพระองค์เจ้าโสมนัสวัฒนาวดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก silpamagazine.com วิกิพีเดีย ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ